เรื่องของศีลธรรมครองโลกอันเกิดขึ้นมาจากการมองเห็นด้วยวิปัสสนาญาณ ครั้งนี้กับผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องของโลกพึงมองเห็นศีลและธรรมสามข้อรวมกันนั่นก็คือหัวข้อเรื่องของอนิจจังอย่างหนึ่งหัวข้อเรื่องทุกขังอย่างหนึ่งและหัวข้อเรื่องอนัตตาอีกอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้พระพุทธองค์ทรงเรียกว่าเป็นหัวข้อเรื่องธรรมนิยามะหรือว่าเป็นเรื่องของพระธรรมเทศนาซึ่งกระผมขออนุญาตแบ่งแยกนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพรวมกันว่าที่ในความหมายของอนิจจังที่ตรงนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของปัญญาอย่างหนึ่ง ส่วนเรื่องของทุกขังในที่นี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของศีลอีกอย่างหนึ่ง แล้วจึงจะพบว่าในท้ายที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของอนัตตาก็คือเรื่องของสมาธิอีกอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคมีปรากฏชัดอยู่ภายใต้หัวข้อเรื่องอริยมรรคองค์แปด เป็นพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงเพื่อให้พระสงฆ์สาวกได้มีการเข้าถึงพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ ซึ่งโดยส่วนตัวของกระผมมองเห็นว่านี้เป็นเรื่องของเหตุผลและกำไรในพระพุทธศาสนา ซึ่งกระผมจะนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นว่านี้เองคือเรื่องของคำสรรพนามซึ่งมีอยู่สามที่ด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของปฐมบุรุษมัธยมบุรุษและอุดมบุรุษ ซึ่งกระผมจะต้องพูดว่าโดยความหมายของปุริสศัพท์หรือคำว่าปุริโสที่ตรงนี้ ถามว่าหมายถึงผู้ชายแต่เพียงอย่างเดียวใช่ไหม เพราะว่าการสร้างความเข้าใจที่ในมัธยมบุรุษอันหมายถึงเรื่องของยูหรือว่ายูทั้งหลาย กระผมขออนุญาตนำข้อความมาขยายเกี่ยวกับเรื่องของศีลสามข้อหรือว่าเรื่องของทุกขังที่ตรงนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของทุกขลักษณะ แต่ว่าหัวข้อเรื่องของปัญญาหรือว่าเรื่องของอนิจจังที่ตรงนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของทุกขสัจจะ เป็นสาเหตุหลักที่จะต้องกำหนดรู้ในปริญเญยกิจ แต่ว่าศีลที่ตรงนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมีผลปรากฏกับกิจหน้าที่ประหารให้เป็นผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่ทุกท่านจะต้องมองเห็นตรงกันนั่นก็คือเรื่องของพระสัมมาวาจาอันเป็นต้นเหตุในปฐมบุรุษ เป็นการกล่าวพูดถึงเรื่องของอนิจจังหรือว่าเรื่องของศีลที่จะต้องมีลักษณะเป็นอนิจจัง อีกทั้งจะต้องมองเห็นเรื่องของสัมมาอาชีโวมาปรากฏเป็นหัวข้อเรื่องของศีลที่มีลักษณะเป็นอนัตตา ปรากฏเกิดขึ้นมากับพระสงฆ์สาวกได้มีความเข้าใจมาปรากฏในกิจหน้าที่สัจจิกาตัพกิจก็คือจะต้องรู้แจ้งทั้งหมดที่ในอนัตตลักขณสูตร เป็นการกล่าวพูดถึงเรื่องของอุดมบุรุษซึ่งโดยส่วนตัวของกระผมขออนุญาตหยิบยกพระสัมมาวาจา หยิบยกมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าอันภิกษุทั้งหลายอันหมายถึงผู้ที่นั่งปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์ ภิกษุทั้งหลายย่อมมีชัยชนะที่ได้รับการยอมรับซึ่งเครื่องมือวัดความสงบ คำว่าโวที่ตรงนี้มีมาปรากฏหมายถึงท่านทั้งหลายหรือว่ายูทั้งหลาย ชีนี้คือความหมายของชีธาตุแปลว่าชัยชนะ ส่วนอาที่ตรงนี้เป็นอุปสรรคหมายถึงการยอมรับ ส่วนมาธาตุหรือว่ามิธาตุที่ตรงนี้หมายถึงเรื่องของช่างตวงวัด ความสงบนี้หมายถึงเรื่องของสัมหรือสมะครับ แล้วความหมายของมัธยมบุรุษที่จะต้องกล่าวพูดถึงเรื่องของสัมมากัมมันโต อันนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของที่สุดของมติข้อตกลงให้ใช้ counseling technique ในการถูกกระทำซึ่งเครื่องวัดความสงบ ความหมายของอันตะปัจจัยในที่นี้คือหมายถึงเรื่องของที่สุด ส่วนมะมอม้าในที่นี้หมายถึงเรื่องของมติหรือว่าข้อตกลง และโดยความหมายของมันตะหรือมันโตอาจจะหมายถึงเรื่องของปรึกษาหรือว่า counsel ก็ได้นะครับ เมื่อนำมาทำเป็นคำนามจึงหมายถึง counseling technique ส่วนกรรมหรือว่ากอไก่ที่ตรงนี้เป็นธาตุหมายถึงเรื่องของการกระทำเมื่อนำมาประกอบกับอังวิพัฒน์จึงหมายถึงว่าเป็นเรื่องของการถูกกระทำครับ ถูกกระทำโดยอะไร ถูกกระทำโดยเรื่องของเครื่องชั่งตวงวัดในความสงบ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเมื่อใดที่พระสงฆ์สาวกได้มีโอกาสพบกับข้อขัดแย้งต่างๆนานา ให้หันหน้าเข้าปรึกษาหารือกัน แล้วก็หาทางออกให้กับพระสัทธรรมตั้งมั่นอยู่ควบคู่กับสังคมไทยอีกต่อไป จนกระทั่งในตอนสุดท้ายตามความหมายของพระสัมมาวาจานั่นก็คือพยัญชนะของวาเจติ อันหมายถึงเรื่องของต้นเหตุที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคในฐานะที่ทรงเป็นปฐมบุรุษ พระพุทธองค์ย่อมได้บรรลุถึงซึ่งพระสัมมาวาจาแล้วจึงเป็นต้นเหตุให้มีบทภาคเพื่อชั่งตวงวัดความสงบของผู้พูด อันนี้หมายถึงพยัญชนะของวาเจติครับผม เป็นหัวข้อเรื่องที่มีมาปรากฏกับเรื่องบทของศีลสามข้อรวมกัน รวมทั้งเรื่องของธรรมะอีกสามข้อรวมกัน เป็นจุดแข็งอย่างยิ่งในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั่นก็คือเรื่องของการสร้างวิปัสสนาญาณให้ปรากฏเกิดขึ้นเพื่อให้มีธรรมะครองโลกได้ประสบผลสำเร็จ แต่เรื่องของศีลที่กระผมนำมาชี้ให้เห็นส่วนนี้เป็นศีลที่สามารถจะครองโลกได้ ถึงแม้จะไม่มีองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค มาทรงอุบัติปรากฏเกิดขึ้นบนโลกนี้ก็ตาม เพราะฉะนั้นพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ทรงนำมาบอกฝากให้กับพระสงฆ์สาวกได้เข้าใจกับบทของอริยมรรคองค์แปดหรือว่ามรรคสัจจะจึงกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องของพระธรรมเทศนาที่ทรงบอกผ่านสาวกมายาวนานถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี ทำให้เมืองไทยได้มีโอกาสรู้จักกับศีลธรรมที่ครองโลกได้ มีปรากฏอยู่ในพระสัทธรรมคำสอนเรื่องอริยมรรคองค์แปดหรือว่าหัวข้อเรื่องมรรคสัจจะ เป็นเรื่องที่กระผมนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นว่า โลกพึงมองเห็นศีลและธรรมสามข้อรวมกันได้เพราะอาศัยการสร้างวิปัสสนาญาณให้ปรากฏเกิดขึ้นภายในเฉพาะตน เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องของอริยมรรคองค์แปดซึ่งทุกท่านสามารถจะพบเห็นได้ภายในวิปัสสนาญาณของทุกท่านเองขอรับ